สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แม่อยู่ดีๆเราก็ต้องตกเป็นผู้ต้องหาโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับผม ทั้งๆที่เราไม่รู้เรื่องเลยนะครับ มาดูเคสนี้นะครับ อยู่ที่บ้านดีๆนะฮะก็ได้รับหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนนะครับ ให้ไปตามหมายเรียก ตามหมายเรียกนั้นเป็นหมายเรียกผู้ต้องหานะครับ มาดูเคสนี้และวิธีการแก้ไขเราจะดำเนินการอย่างไรครับ โดยเหยื่อรายนี้นะครับได้เข้าพบกับท่านรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรกุดชุม เพื่อขอรับคำแนะนำครับ ไปดูวิธีการดำเนินการแก้ไขเมื่อเราโดนหมายอย่างนี้ครับผมไปครับ
สวัสดีครับอ่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่จังหวัดยโสธรนะครับ รบกวนนิดนึงนะครับรบกวนสอบถามนิดนึงนะครับ คือมีผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นผู้ต้องหานะครับ แกถูกอ่าร้อยเวรสนเพชรเกษมแจ้งมาว่าออกหมายเรียกมานะครับก็แจ้งว่าผู้ต้องหารายเนี้ยไปฉ้อโกงสปอนเซอร์นะครับ สรุปคือได้เช็คผมผมเป็นตำรวจเหมือนกันนะครับที่เนี่ยเนาะเช็คได้โทรหาร้อยเวรแล้วอ่าก็ก็ร้อยเวรก็บอกว่าเอ่อผู้ต้องหาเนี้ยอ่าเขามีการเปิดบัญชีนะครับ ยู โอ บี ทางออนไลน์นะครับ โดยผ่านธนาคารออมสิน ก็เลยจากที่ก็เลยอยากจะสอบถามว่า เดี๋ยวผมแนะนำให้เขามาหาเนี่ย สามารถตรวจสอบได้ไหมครับว่าเปิดเมื่อไหร่ได้เช็คมาว่าเปิดวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คือให้เขามายืนยันตัวว่าคนที่เปิดเป็นใครกันแน่ เพราะว่าเขาเปิดบัญชีเดี๋ยวช่วยจดชื่อไว้ดีไหมครับ หรือยังไงดีครับ คือจะให้เขามาก่อน ว่าไงนะครับ ครับครับว่าไงครับ เออเขาอยู่ในพื้นที่ของยโสธรครับ คือที่ที่ผมอยู่นี่แหละเขามาปรึกษากดแต่ว่าเป็น ครับทางนี้ตรวจสอบได้ไหมครับว่าใครเป็นคนเปิดครับ เพราะเขายืนยันว่าเขาไม่รู้ไม่เห็น ไม่ไม่ไม่ฮะผมสอบถามนะครับ มันผมสอบถามร้อยเวรไปแล้วครับ เป็นการเปิดทางออนไลน์ โอ้ ยู โอ บี ผ่านออนไลน์หมายความว่า ครับผม ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะตอนนี้มาตรวจสอบออมสินแล้วออมสินบอกไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่ไม่ไม่ทราบไม่เห็นเลยเขาไม่ได้มีการใช้เอกสารตัวนี้เขาไม่สามารถตรวจสอบได้ด้วย อ่า ตกลงว่าอ่าถ้าเป็นบัตรประชาชนแต่ว่าทางร้อยเวรบอกแล้วว่าการเปิด ยู โอ บี เนี่ยมันผ่านธนาคารออมสินพูดมาอย่างนี้ ทีนี้พอผมมาตรวจสอบออมสินแล้วไม่ไม่มีเอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าให้อ่าไม่ผมจะตอบบอกว่าถ้ายืนยันว่าใช้บัตรประชาชนงั้นผมให้เขามาเนี่ยให้เขาเป็นเจ้าของบัญชีตรวจสอบเองว่าเขาบอกว่าไม่ได้ทำเนี่ยธนาคารมีวิธี รู้เลยครับว่าใครเป็นคนทำ มันเบอร์มือถือเบอร์อะไร อะไรอย่างเงี้ยให้ให้ครับ ครับ ครับ ครับ
โดยการมีด้านหน้าบัตร ด้านหลังบัตร
ครับ
เลขที่เบอร์มือถือเพื่อเวลาที่เราเปิดนะคะในในระบบมันจะให้กรอกเลขบัตรประชาชนเลขเบอร์มือถือ
ครับ
มันจะมี โอ ที พี เด้งเข้ามาที่เบอร์มือถือ
ครับ
ณตอนนั้นน่ะ คือถ้าสมมุติว่า โอ ที พี เด้งเข้ามาแล้ว เอ่อมันไม่ถูกต้องกับที่เขาให้ไว้หรืออะไรอ่ะคือยังไงมันก็เปิดไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ที่เปิดได้เนื่องจากว่าหนึ่งอาจจะให้อาจจะไม่ไม่รู้แหละว่าให้ไปตอนไหนหรือให้ไปโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจอันนี้กรณีที่ลูกค้าแจ้งอ่ะกรณีที่เขาแจ้งกับทางที่เจ้าหน้าที่ว่าไม่ได้เปิดเนาะ
ครับ
เราก็ไม่ไม่เห็นตอนนั้นว่าเออเขาไม่ได้เปิด
ครับ
แต่บางที อาจจะมีเหมือน ที่เขาอาจจะไปสมัครอะไรนู่นนี่นั่นผ่านแล้วแบบให้เบอร์มือถือ
ครับ
บัตรประชาชนด้านหน้าด้านหลัง
ครับ
แล้วสุดท้ายอะค่ะมันจะต้องมีการยืนยันตัวตน
ครับ
วิธีการยืนยันตัวตนที่แอปที่ระบบมันจะแอปพูฟให้เลขที่บัญชีมาก็คือลูกค้าจะต้อง ยืนยันตัวตนหนึ่ง
ครับ
ผ่านทางสาขาธนาคาร ยู โอ บี
ครับ
หรือสอง
ครับ
ผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารอื่นๆที่ลูกค้าได้เคยลงทะเบียน
ครับ
เอ็น ดี ไอ ดี ไว้
ครับ
อย่างเช่นเขาอาจจะเคยลงทะเบียนไว้ที่ธนาคารออมสิน
ครับ
คือ เอ็น ดี ไอ ดี มันเป็นการเข้าไปในแอปออมสิน
ครับ
แล้ว ถ่ายรูปยืนยันข้อมูล
ครับ
มันจะเป็นประมาณนี้มันจะไม่ได้มีเอกสารอะไรไปที่ออมสินเลยค่ะโดยที่เขาอ่ะเข้าไปยืนยันตัวตนด้วยตนเองผ่านแอป มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ครับแต่แต่ที่ตอนนี้ปัญหาที่กำลังบอกคือคนร้ายอ่ะใช้บัญชีเขาใช้บัญชีของ ยู โอ บี นะครับไม่ใช่ออมสินครับ
ค่ะเข้าใจค่ะ อ่าคือเขาเปิดที่ ยู โอ บี เขาเปิดผ่านออนไลน์ผ่านแอป Tomorrow ของ ยู โอ บี ถูกต้องไหมคะที่เขาว่า
ครับ
แต่วิธีการยืนยันตัวตนที่จะได้เลขที่บัญชีมาเนี่ย
ครับ
มันมีหลายช่องทาง
ครับ
อ่ามันมีสองช่องทางเนาะก็คือช่องทางแรกก็คือมายืนยันตัวตนโดยการถือบัตรประชาชนตัวนั้นอะมาเสียบที่เครื่องที่ยู
ครับ
โอ บี
ครับ
กับอีกช่องทางหนึ่งที่เขาแจ้งที่ว่าอ่าเหมือนเหมือนไปเปิดที่ธนาคาร ออมสินน่ะคือมันไม่ได้เป็นการไปเปิดค่ะมันเป็นการไปยืนยันตัวตนเพื่อให้ได้เลขที่บัญชีมาโดยการไปยืนยันตัวตนผ่านแอปธนาคารออมสินเขาเรียกว่าระบบยืนยันตัวตนผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี พี่น่าจะน่าจะเคยได้ยินอยู่อะค่ะมีช่วงหนึ่งมันเป็นประมาณนี้
เอาเอาเอางี้คือที่ที่ร้อยเวรบอกมาเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดมาทางนี้แนะนำว่าไงดีครับเขาเป็นชื่อเขาอะ
ก็
ชื่อนามสกุลเขาอะที่มาเปิดยู
คือถ้าเขาแนะยืนยันว่าเขาไม่ได้เปิดนะตอนเนี้ยคือมันมีเจ้ามันมีเจ้ามันมีเจ้าทุกข์เนาะคือเรา
โอ บี ครับ
ยู โอ บี ก็ก็จะส่งเรื่องให้ว่าเออแบบเหมือนเอ่อคือให้เขาถือเอกสารจากที่เจ้าหน้าที่จะให้อะค่ะมามาที่ธนาคารค่ะเพราะว่าตอนเนี้ยพอมันมีพอมันมีเจ้าทุกข์อะค่ะมันก็เหมือนกับว่าบัญชีของเขาอะเป็นของกลางไปแล้วเนาะถ้าถ้าในทางในทางเขาเรียกว่าอะไรอะในทางตำรวจอะค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งอ่าธนาคารก็จะส่งเข้าไปฝ่ายกฎหมายของธนาคารเพื่อให้เขาตรวจสอบแล้วก็ส่ง
คือ ครับ ครับ
เอกสารให้ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นคนรับเรื่องตั้งแต่ครั้งแรกในลำดับต่อไปอะค่ะ
ครับเอาเอางี้นะฮะเท่าที่ผมคุยอะร้อยเวรแกเรียกไปคุยก่อนนะครับมันงั้นยังไม่มีการดำเนินคดีครับ
ได้ ค่ะ
แต่ว่าทางนี้ต้องป้อง
ได้ได้ค่ะก็ก็คือให้เขาไปเหมือนถ้าเกิดเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เปิดอะค่ะ
ครับ
ก็ให้เขาแบบเหมือนไปแจ้งความเหมือนเหมือนถ้าถ้าสาขาแนะนำก็จะเป็นแบบเหมือนให้ไปแจ้งความเพื่อเหมือนแจ้งความบริบริสุทธิ์ใจว่าเออเราแบบ
อ่า
ไม่ได้รู้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นสาขาก็จะดำเนินการตาม
ครับ
process ที่สาขาสามารถทำทำได้ค่ะประมาณ
โอเค ถ้าถ้างั้นผมแนะนำให้เขาแจ้งเป็นหลักฐานก่อนแล้วแล้วมาตรวจสอบทางนี้นะว่าคนที่เปิด
ใช่ใช่ค่ะใช่ได้ค่ะ
ตัวจริงคือใครถูกไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
โอเคครับ แล้วทีนี้เปิดอันนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับธนาคาร ยู โอ บี ครับ
เปิดเก้าโมงถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นค่ะ
สิบหกศูนย์ศูนย์นทีนี้ว่าผมไม่รู้วันนี้อาจจะไปไม่ทันทีนี้ว่าเขาแจ้งโรงพักไหนก็ได้ได้ไหมฮะถูกไหมฮะเป็นหลักฐาน
ใช่ใช่ได้ จริงๆ ถ้าถ้าเป็นมันก็น่าจะพื้นที่ที่เกิดเหตุอะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเออเขาอยู่ที่ยโสธรก็ให้เขาดำเนินการที่ยโสธรได้เลยค่ะ
อ๋อก็คือไปแจ้งเป็นหลักฐาน
แล้วก็แค่ถือเอกสารตรงนั้นมาใช่ใช่ค่ะ
โอโอเค ครับครับครับงั้นให้เขาแจ้งที่กุดชุมเนาะแล้วก็เอาเอกสารตัวนี้ไปที่ธนาคารเพื่อขอเปิดตรวจสอบดูเนาะ
ค่ะใช่ ค่ะ ได้เลยใช่ค่ะ
โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับถูกปลอมบัญชีแล้วเอาเราตรงนี้เอาหลักฐานที่ออกโดยร้อยเวรของกุดชุมอ่ะทำไมต้องแจ้งที่นี่เพราะเราเป็นภูมิภูมิลำเนาเราอยู่นี่เนาะแล้วก็แต่วันนี้ไม่ได้ดำเนินคดีนะหมายว่าลงเป็นหลักฐานแล้วเราเอาตัวเนี้ยไปที่ ยู โอ บี สาขาไหนก็ได้ที่โทรเมื่อกี้คือร้อยเอ็ดเพื่อตรวจสอบว่าคนร้ายเราไม่ได้ใช้บัญชีเราไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยเราจะทำยังไงให้เขาตรวจสอบให้เพื่อเอาตัวเนี้ยเป็นหลักฐานไปคุยกับร้อยเวรที่รับเรื่องที่กรุงเทพโอเคเนาะอ่าโอเคแล้วต่อไปก็ติดตามผลดูเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อไปเป็นเคสศึกษา
ครับ ครับ
โอเคโอเคไป เก้าพฤษภาปี
จะไปเฮ็ดอีหยังอยู่ไสอยู่บ่
เขามีการเปิดเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีที่แล้วจำได้ไหม
ปีที่แล้วเดือนพฤษภา
พฤษภาปีแล้วอ่ะ
จะไปเฮ็ดอีหยังอยู่
เราเราไม่เคยไป
มีการนำเอกสารไปไปใช้ใครใช้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะยืนยันนะ
ไม่มี
ครับ
อ่ายืนยัน
อ่าเจ้าตัวยืนยันยืนยันว่าไม่เคยไปเปิด
อ่ายืนยัน ครับ
อ่า
งั้นเราก็ต้องค้นหาความจริงกันต่อไปครับขอให้โชคดี
ครับ โอเคโอเคครับไปตามนั้นครับ
ครับ อ่า
เหมือนท่านรองพูดนะครับผม ครับผม
เราไปลงบันทึก
อย่าไปอย่าไปตัดต่ออย่าเพิ่งที่ให้
โอเค
เราไปลงบันทึกประจำวันเหรอ
ใช่ครับ
ไปไปเลยผมพาไปไปเมื่อกี้รู้แล้วไปแล้วไม่รับ
ไป ไปเลยครับ
ใช่ค่ะไม่รับ
ไม่เป็นไรไปไปลงประจำวันไปที่โรงพักรอรอประชุม
โอเค ครับ โอเคครับ ครับผม